สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับแล้วก็ฟังวิเคราะห์คร่าวๆเนาะ เมื่อเช้าใครแตกตรงมาแล้วบ่าย ก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับใครไม่ได้เช้าจะมาหวังบ่ายไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบได้เหมือนกัน แล้วก็3ตัวแตกไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับสำหรับนิเคอิอาทิตย์ นิเคอิถ้าใครสังเกตดูดีครับ3อาทิตย์หลังสุดแตกตรงไป2รอบนะครับแล้วก็แตก3ตัวเอาง่าย3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแตกทุกอาทิตย์ครั้งละ1รอบนะครับแตกตรงไป2รอบ เนาะก็ลุ้นกันต่อครับแต่หลังจากแตกไปแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังผมวิเคราะห์คร่าวๆครับเดี๋ยวผมรันให้ก่อนนะครับเปิดบ่าย68 685 82ครับ68582แล้วก็68582เนาะเลขเหลือ0369ครับเลขเหลือมาเตือนมาให้เราอีกทีนึงแล้วเพราะเมื่อวานนี้1346 1346มา36นะครับมาทั้ง3ทั้ง6วันนี้0369โอกาสมาตัวละ2ตัวเว้นไปได้ใครมีเลขเด่นในใจอ่ะเอาไปมัดเลขเหลือผมได้นะครับไม่ใช่เลขเหลือผมเอาเลขเหลือของวันเนี่ยไปมัดได้เนาะอันนี้เป็นการสังเกตเบื้องต้นครับและที่ผมรันให้ดูทุกวันนะ จะหาพูดอีกก็หาว่าซ้ำแซะผมว่าไม่ซ้ำแซะละที่ผมรันดูคือหน่วยล่าง หน่วยบนหน่วยล่างของเขาครับตั้งแต่ตัวปิดตัวเปิดเช้านะครับมาหลายปิดอย่างน้อย1ตัวทุกวันนะครับวันจันทร์ท้าย5ไอ้ท้าย2ท้าย2มาปิดท้าย2ท้าย2เลย วันอังคารท้าย4ท้าย9ก็มาทั้ง4ทั้ง9ครับเมื่อวานนี้ท้าย0ท้าย2 0มาแต่ไม่เอา2มานะครับเมื่อวานก็เสียดายมี032เนาะมา03 033ก็วันนี้ท้ายตัวปิดเช้าไอ้ท้ายตัวเปิดเช้ายังเป็น7447โอกาส7447 4 7447มาเป็นไม่ได้ เลขเหลือ0369ผมเป็นคนโลภมากครับผมชอบเลขบนล่างผมก็เลยไปลองดูตามตารางซึ่งมันตรงกับท้าย6ท้าย3กับท้าย9ท้าย6มันมีอยู่2ตัวแปรคือท้าย6ท้าย9ท้าย9ท้าย6ท้าย6ท้าย3ใช่ แต่ถ้าใครสังเกตดูดีครับใครจดตัวเปิดบ่ายไว้8558อ่ะ มันตาม3ทุกวัน ถ้าใครสังเกตดูดีนะวันนี้ก็เปิด85อีกแล้ว <laughs> เปิด85อีกแล้วผมก็เลยเด่นสุด3ครับผมตัดสินใจชอบ3นะครับอันนี้เป็นคือที่มาที่ไปของตัวเลขผมถามว่าทำไมถึงเอา3ก็ ผมรู้สังเกตจากตัวเปิดบ่าย8558 3วัน2วันที่ผ่านมาเขาปิดด้วย3ตลอดแต่อาจจะไม่อยู่หลักหน่วยบ้างอาจจะไปอยู่หลัก10บ้างนะครับแต่ผมชอบ3ครับซึ่งคู่3มันตรงกับท้าย6ท้าย3นะครับผมก็โลภมากเพราะชอบเลขบนล่างครับผมก็เลยไปจับ3เนาะถ้ามาท้าย6ท้าย9ขออภัยแล้วกัน 76 73 76 73 86ถ้าใครชอบโมก็ชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้ <laughs> 96 93 2อาทิตย์ที่ผ่านมาที่วิเคราะห์ไปมันใกล้เคียงกันตลอดมันจะไม่หนีไงผมก็เลยโมได้ต่อครับนอกจากวันไหนที่มันชักเริ่มทะโลโถทิมนะผมคงไม่สามารถโมได้ต่อ นะครับ106ครับ แล้วก็แถมกัน43เป็น1หางครับกัน43เป็น1หาง เนาะกัน43เป็น1หางตัวละบาทก็ได้นะครับถ้าอยากได้คู่ก็46 43มั้ง46 43ถ้าคู่มันนะครับ โอเคครับทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์ตามสถิติครับแล้วก็แนวทางผมถ้าชอบตามกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับสวัสดีครับ